สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยนอกจากขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ยี่สิบสามวันอังคารเดือนสี่จ้าเดือนเมษาสำหรับผลฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของเมื่อวานวันที่ยี่สิบสองวันจันทร์ อ่าสำหรับวันที่ยี่สิบสองอย่างที่แอดจอยเคยอธิบายไปเลยเนาะแนวทางสายหุ้นของเฮาจะหุ้นฮั่งเส็งจ้ารอบเช้ากับรอบบ่ายคือโซนจ้าเก้าเก้าแปดแปด อ่าแนวทางค่อนข้างไปทางเลขเบิ้ลแนวทางไปทางเลขเบิ้ลมากกว่าเนาะจ้า อย่างที่เคยอธิบายเลยเนาะจ้าถ้าเบิ้ลมากกับบุฮูว่าสิมาตัวใดแต่ว่าติดเบิ้ลอยู่ที่เก้าเก้าและแปดแปด อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งผลกันจ้าสำหรับรอบเช้าจ้าหกหกหกอ่าหกหกสายเบิ้ลของเฮามาเต็มเต็มถ้าพี่น้อง เอฟ ซี จะได้รูดเบิ้ลกันเบิ้ลไว้ถือว่าเต็มเต็มแต่แอดจอยก็ติดเบิ้ลอยู่เก้าเก้าตีลังกาซะเก้าเก้าหกหกเนาะจ้าหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี จะได้นำไปเป็นแนวทางเก้าเก้าหกหกนี่กับหัวนิดหนึ่งเนาะถือว่าเต็มเต็มเลยเนาะจ้าโอ้โหติดเบิ้ลนักเก้าเก้าแปดแปดเก้าเก้าแปดแปดมาตองเลยสำหรับรอบสาวตองหกเนาะจ้า สายเบิ้ลยินดีด้วยจ้าสำหรับสองตัวล่าง ห้าสอง พลาดไปเนาะ สำหรับ ของเฮามีเก้าสองแปดสองสำหรับตัวจับคู่นี่ถือว่ามาอยู่เนาะจ้าแต่ว่าตัวเด่นของเฮาบ่มากกันเลย พลาดหาสองเนาะจ้าสำหรับรอบบ่ายจ้า หนึ่งหกเก้า หกเก้าตัวที่จับคู่นี่พลาดไปเนาะจ้าเข้าเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจ้าโอ้โหมาหกเก้าเลยสำหรับ รอบบ่ายบนจ้าสองตัวล่างรอบบ่ายจ้าห้าห้าสายเบิ้ลของเฮาปังเลยจะเด้อถ้ากันเบิ้ลรูดเบิ้ลนี่เต็มเต็มโอ้โหเบิ้ลมาเต็มเต็มทั้ง เช้าทั้งบ่ายเลยนะจ้าเบิ้ลห้าห้าติดอยู่แปดแปดกับเก้าเก้ามาหกหกกับห้าห้าอ่านี่คือผลฮั่งเส็งของเมื่อวานตามนี่เลยจ้า อ่ะมื้อนี้ก็ฝากตามต่อละค่ะเนาะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ยี่สิบสามวันอังคารจ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางจะถ้ามักถ้าชอบจังไดก็จังคอยตามจะถ้าบ่มักบ่ชอบก็คือสามารถปล่อยผ่านได้นอกจากแนวทางก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจากอาจสิมี เข้าบ้างหลุดบ้างนอกจากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้า สำหรับฮั่งเส็งรอบเช้ากับรอบบ่ายมื้อนี้คือหาส้นจ้า อ่า สำหรับเลขเบิ้ล สำหรับเลขเบิ้ลรอบเช้าระวังเบิ้ลห้าห้าไว้ด้วยละค่ะเนาะแต่ว่าเบิ้ลห้าห้าเมื่อวานพิจารณาเบิ่งเด้อจ้ะสำหรับเลขเบิ้ลมื้อนี้ มื้อนี้ติดเบิ้ลอยู่ที่ห้าห้า แต่ว่าเบิ้ลมื้อนี้แอดจอยให้ห้าสิบห้าสิบจ้ะสำหรับ วันที่ยี่สิบสามมื้อนี้สำหรับเลขเบิ้ลของเราจ้ะห้ากับสี่วิ่งรูดจับคู่ไปที่ห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าหก ห้าสี่ ห้าสอง สี่มีสี่หก สี่หนึ่ง สี่เก้า สี่แปด สี่ สอง สำหรับรอบบ่ายจ้า หกห้าวิ่งลูดอ่ะฮะรอบบ่ายยังได้หกกับห้าวิ่งลูดจ้า รอบเช้ากับรอบบ่ายนี่คือหาส่วนสำหรับรอบบ่ายไซเบิ้ล ถ้ายังมักเบิ้ลอยู่กะถ้าคิดว่าเบิ้ลสีมากก็คือรอบบ่ายกะสำหรับแนวทางของแอดจอยคือให้ระวังเบิ้ลรอบบ่ายก็คือระวังเบิ้ลตัวเดิมจากหกหกกับห้าห้าสำหรับรอบเช้าคือระวังเบิ้ลห้าห้า แต่ว่าเมื่อวานมาเบิดแล้วเนาะทั้งหกหกห้าห้าเนาะจ้ะ อ่าหามีห้าเก้า ห้าเก้าตามด้วยห้าสอง ห้าหนึ่ง อันนี้คือเลขเก้าเด้อจ้ะเด้อห้าเก้าห้าสองห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าสาม สำหรับรอบบ่ายเด่นหกวิ่งรูดหกจับคู่หกสอง หกหนึ่ง หก สี่ หกเก้า ตามด้วยหกห้า สำหรับตัวเน้นจ้า รอบบ่ายขอเน้นไปที่ ห้าแปด ห้าเก้า หกสองหกสี่ อ่าระวังเบิ้ล รอบบ่ายระวังเบิ้ลหกหกห้าห้าตัวเดิมสำหรับรอบเช้าระวังเบิ้ลห้าห้าจ้า สำหรับเด่นสี่วิ่งรูดสี่รอบเช้าเน้นไปที่สี่สองสี่แปด ห้าหก ตามด้วยห้าหนึ่ง แนวทางห้างอาฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของมื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ก็จดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งละกันจ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้า ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆถ้ายังบ่ทันได้ติดตามก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอจะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า